ท่านที่เคารพครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผศดรวินัยแก้วละมูลจากจุฬาที่มีงานวิจัยเรื่องน้ำเรื่องอาชีพ RUJISUN กุลิลังนะครับ นี่มีโอกาสดีมายังทุ่งชมจันทร์ของนายระยะ สิ่งที่อยากจะเล่าครับ สังเกตดู ลำห้วยตรงนี้เป็นลำห้วยเล็กๆเขาสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ ดูแล้วไม่เห็นฝายครับ ฝายจมอยู่ข้างล่าง ส่วนที่ ส่วนที่เห็นตรงนี้เนี่ยแค่แค่แค่เอามาเสริมตอนหน้าแล้งแค่นั้น หน้าฝนจะไม่มีสิ่งกีดขวางเหล่านี้ ฝายก็จะจมอยู่ข้างล่างโผล่มานิดเดียว พลังน้ำ น้ำทุกมวลทั้งหลายนี่ จะดูด จะซึมจะซับไปโผล่ที่สระ อันนี้คือความมหัศจรรย์ ต้องขอบคุณอาจารย์วินัย RUJISUN รองนิวเหล่านี้เป็นขบวนการ ผมเองก็เป็นที่ปรึกษางานวิจัยอยู่เหมือนกัน อีกไม่นาน จังหวัดน่านจะเอาขบวนการเหล่านี้ไปประชุมที่จุฬา แล้วให้ครูกอทั้งจังหวัดน่านไปรับหลักการ แล้วก็จะกระจายไปทั่วจังหวัดน่าน วันนี้เพียงแต่เล่าข่าวว่าความหมายของฝายแกนดินซีเมนต์ แล้วก็ต่อยอดด้วยการปลูกน่นนี่นั่นหลายอย่าง เป็นประโยชน์มหาศาล ต้องขอบคุณงานวิจัยขอบคุณครอบครัวของนายระยะ ขอพวกเราชาวบ้านทุ่งสุนขอบคุณด้วยการปรบมือครับ